ดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำขนมเข่ง แปรรูปเป็นขนมเข่งทอดที่กรอบและอร่อยมากค่ะ ผสมนะคะก็คือแป้งโกกิ สาม ช้อนกินข้าว โซดา ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เกลือ สอง หยิบมือค่ะ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองนะคะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นขนมเข่งให้เป็นชิ้นไม่ต้องหนามากนะคะ ประมาณครึ่งเซนได้ค่ะ คลุกเคล้าไปนะคะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนพอประมาณค่ะ แล้วก็ทอดด้วยไฟกลางนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพราะว่าเทศกาลตรุษจีนทีไรเราจะเหลือขนมเข่งกันมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ข้างในก็จะยืดนะคะ เหมือนชีสเลยค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน